พ่อมึงเหรอ
พอหยุด
โหหาพ่อมึงเหรอ
หยุด
เป็นสสมาเจ็ดสมัย เป็นนายกอบจมาสิบสองปี ก็สิสิ้นสุดในมือนี้
พี่ชนบอกว่าอ่ะ
วิเชียรเย้ยพรรคส้มอ่อนหัด
อืม
อ่านงบไม่กระจ่าง
อืมอืม
เออ
กล่าวหาถลุงเงินอบจเกลี้ยง
อืม
อืม
ยันงบ พันห้าร้อย ล้านบาท
อืม
คนอย่างผมนะ ผมอยู่กับการเมืองมาตั้งแต่ปีสามหนึ่งตอนนั้นน่ะคุณชัยธวัชเพิ่งอายุสิบขวบนะครับ
เออ
เกิดปีสองหนึ่งเกิดที่สงขลา
เออ
เกิดที่อำเภอเมือง
เออ
นามสกุลแซ่โค กูก็รู้ รู้แล้วกูอยากรู้กูก็ไปเปิดในวิกิเอากูก็รู้ ความสามารถพิเศษตรงไหนเลย เออ อะไรวะเนี่ย แล้วผมเป็นกมธงบประมาณมาตั้งกี่สมัยยกอบจสิบสองปีผมจะพลาดเรื่องแค่นี้ให้พวกคุณเอาไปเล่นๆแล้วคิดว่ามันจริงเหรอทำไมเขาไม่อัพแพดเป็นไปของมนุษย์อะในยุคปัจจุบันนี้มันเป็นมนุษย์ที่มันไม่เอาประเด็นพวกแบบกูแก่มึงเด็ก
อืม อืม เออ
กูเริ่มทำงาน
เออ
มึงยังเป็นวุ้นอยู่